สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับนายเออะเมซอนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องส่องพระกันดีกว่า วันนี้ วันนี้ วันนู้ วันนี้ไม่รู้มีรายการอะไรบ้างพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมกัน นะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะไปพร้อมๆกันดีกว่า นี่ฮะ มีมาสองกล่องนะ นะครับ นี่ฮะ มีมาสองกล่อง อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะทีละกล่องแล้วกันนะครับ มาครับ อ่า กล่องนี้เอาไว้ก่อน ขอแกะเริ่มจากกล่องนี้ก่อนเลย มาฮะ ทุกคน ลุ้นกันนะครับ ข้างในเป็นรายการอะไร รายการพระแน่แหละ แต่ไม่รู้เป็นรายการอะไรนะ นะครับ รับเข้าส่งออกอยู่อย่างนี้แหละทุกวันนี้นะครับผมนายเออะเมซอนนะครับ ก็รีวิวพระ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ความสวยงามนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับอ่ะแกะไปเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลา นะครับ ดูก่อนชื่อตรงถูกต้องนะ ไม่ใช่ว่าไปเอาของคนอื่นไป <laughs> นะครับ ใช่ว่าช่วงนี้มีส่งผิดกันบ่อยนะครับ ก็ต้องตรวจสอบชื่อกันดีๆนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยส่งตรงเข้าบริษัทนะครับ คนสั่งของออนไลน์กันเยอะนะครับ นี่ฮะ เห็นเลย ดูครับด้านในเป็นอะไร โอ้โห อะไรครับเนี่ยแพ็คมาอย่างอลังการนะครับอ่ะ ทุกคน มาดูกันดีกว่ารายการแรกเป็นอะไร เอารายการที่แกะง่ายๆก่อนเนาะ เอารายการที่แกะง่ายๆก่อน นี่ดู รับเข้าหมดอะผมอะถ้าเห็นแล้วชอบอะนะครับ ก็เหมือนกันสำหรับ เอฟ ซี ที่สมมุติว่า <laughs> เลื่อนเลื่อนผ่านมาแล้วเจอแล้วชอบเหมือนกันอย่างเงี้ย ก็แบ่งได้นะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วกับนายเออะเมซอนนะครับ ง่ายๆเลย อ๋อ นี่ครับ ปลดหนี้ชนะจรหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมครับ มีมันเหรียญเดียวนะทุกคน <laughs> แบ่งเข้ามาได้แค่เหรียญเดียวเห็นสวยดีก็เลยขอแบ่งมานี่ครับ เหมือนเนื้อเงินเลย นี่ครับโอ้โหสวยมาก นะครับ บอกเลยว่ารายการนี้สวย โอ้ ไม่สวยตรงไหนให้เอาปากกามาวงแต่ไม่ต้องวงหรอกมันจะเลอะเทอะ <laughs> นะครับ อ่ะ นี่ฮะ ดูให้ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห เลขโค้ดสองหลักครับทุกคน อย่างสวย นี่ครับ ลงยาเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย เนี่ยสวยมากเลย องค์เนี้ยสวยมาก ผมชอบก็เลยขอแบ่งเขามานะครับ นี่ฮะ ไปประมูลแข่งกับเขามาเนี่ย <laughs> นะครับ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่นะครับ สวยสวยนะครับ นี่ฮะ อ่านี่ครับรายการแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูในถุงดีกว่ารายการต่อไปเป็นรายการอะไรอ่ะเดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นกัน นะครับเดี๋ยวขอหลบไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแกะกล่องนะครับต้องแกะ ซีนตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นรายการอะไรอ่ะดูหน่อยแล้วกันทั้งใหม่ทั้งเก่าอ่ะพี่นะครับทั้งใหม่ทั้งเก่าใครตามหารายการไหนอยู่นะก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับจะได้ มาคอยดูกันผมอ่ะ แบ่งปันออกให้ เอฟ ซี ก็ต้องบอกกันตรงๆนะว่าแบ่งกันตามราคาทุนที่ได้มาไม่ได้ว่าโอ้โหสร้างบ้านสร้างตึกหรอกแต่ราคาไหนถ้าสมมุติว่าเฮ้ยทำไมราคาแรงจัง อันนั้นมันเนื่องด้วยนะครับเนื่องด้วยต้องบอกกันตรงๆเลยเนื่องด้วยจากราคาต้นทุนที่มันได้มานะครับเนื่องด้วยจากต้นทุนที่มันได้มาฮะนี่ฮะและนี่เป็นรุ่นนี้นะครับผมไปตามเก็บไตรมาสมาผมบอกเลยว่าช่วงไตรมาสแรงๆเนี่ยผม ไม่ได้ตามเก็บเลยนะครับอ่ะและนี่นะครับพี่ๆในกลุ่มเขาแบ่ง เหรียญเจริญพรสองมาให้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับอ่ะนี่ครับ ได้ของดีมาก็ต้องแบ่งกันดูแบ่งกันชมนะครับอ่ะและนี่มันอยู่ตรงนี้พอดีรายการหนึ่งอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะตะกรุดนะครับพร้อมคาถาบูชาของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับถ้าใครได้ศึกษาเนี่ย นะครับหลวงพ่ออิฐนี่ท่านเก่งมากนะเออต้องบอกเลย ว่าหลวงพ่ออิฐท่านเก่งมากๆนะครับ นี่ฮะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เขามีใบคาถาบูชาพร้อมนะสำหรับคนที่แบบว่าชื่นชอบแล้วก็มีจิตใจศรัทธาก็หาเช่าบูชาได้เลยนะครับเป็นตะกรุดแผ่นตะกั่วแบบนี้ก็ เป็นรอยปั๊มอักขระแบบนี้นะครับนี่ครับ ก็แท้ทันหลวงพ่ออิฐก็อันนี้มาแนะนำอันนี้เป็นของพี่ชายผมผมจะไปทำกรอบให้เขานะครับแต่ลองทักเข้ามาแล้วกันเผื่อมีแบ่งปันนะ เผื่อมีแบ่งปันก็แบ่งได้ก็แบ่งไปผมไม่ค่อยห่วงของหรอกถือว่าเราได้ศึกษาพระไปด้วยกันบูชาพระไปด้วยกันเผยแผ่บารมีหลวงพ่อองค์นั้นๆไปด้วยกันอ่ะนะครับนี่ฮะเรามาดูรายการสวยๆกันดีกว่าทุกคน นี่ครับไตรมาสนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนี่ครับรายการที่ผมเก็บผมบอกเลยว่าผมชอบทองแดง หน้ากากทองทิพย์นะครับมันมีความสวยความงามของเขาอยู่นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ เสือเสือคาบแก้วผมชอบทรงเนี้ยทรงเสมาดูคลาสสิกดีใครชอบเหรียญแบบสไตล์แบบคลาสสิก สไตล์แบบดูแบบว่าเหรียญแบบรุ่นเก่าๆนะครับไม่ต้องมีอะไรมากเป็นงานหน้ากากทองทิพย์ครับนี่ฮะ โหยอย่างสวยเลขโค้ดดูตรงไหนเนี่ย เลขโค้ดเหรอ ดูนะต่อข้างปะ เลขโค้ด เพราะผมไม่เคยเก็บรุ่นนี้ไงทุกคน ผมไม่เคยเก็บรุ่นนี้ไงทุกคนนี่ครับด้านขวาจะตอก โค้ดแล้วก็มีพิมพ์คำว่าร้อยนะครับ เลขโค้ดอยู่ตรงไหนอะ นี่เลขโค้ดจะอยู่ด้านข้างนี่ครับ นี่ครับ ห้าศูนย์แปดศูนย์ครับ ห้าศูนย์แปดศูนย์อ่ะนี่ฮะไปละองค์แรก ค่อยๆไล่ไปดูทีละรายการแล้วกันนะครับค่อยๆไล่ไป ไป นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยดูดิมันยังกระทองคำอ่ะทุกคนผมเลยชอบนะครับ เนี่ยคลาสสิกมากๆเนี่ย เหมือนสร้างบารมีหลวงพ่อคูณเลยนะครับ นี่ครับนี่ฮะสร้างบารมีจริงๆนะครับนี่ไงสร้างบารมีสองห้าหกสามนะครับเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับนี่ฮะ ชอบจริงๆรายการนี้อย่างสวยครับนี่ครับ เลขโค้ดก็ต่อข้างอีกนะครับไตรมาสไตรมาส ไตรมาสเนี่ยเขาทำกันกี่พิมพ์เนี่ยผมไม่มั่นใจอู้ด้านด้านบนนี่บล็อกแตก <laughs> เพิ่งเห็นนะครับนี่ฮะบล็อกแตก นะครับ ห่วงแตกเลยนะครับ เลขโค้ดจะอยู่ด้านล่างนี่ครับ สี่ห้าสี่หนึ่งนะครับสี่ห้าสี่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวไม่สี่สี่หนึ่งอ่ะ ผมเห็นเหมือนเลขโอ้โหเกือบเกือบโอ้โหอันนี้ตองสี่นะเนี่ยทุกคน สี่สี่สี่หนึ่งนะเนี่ยโอ้เลขแจ๋วเลยนะครับอ่ะมาดูรายการต่อไปฮะ นี่โอ้โหวันนี้ยกเซตไตรมาสมาเลยนะนี่ฮะนั่งมาดูดิเหรียญยังสวยทุกคน ไม่เก็บไหวเหรอนะครับ สวยมากนะครับ อุ้ยเพิ่งเห็นเล็บตัวเองดำไปหน่อยขอประทานอภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ นี่ฮะอันนี้เลขโค้ด แปดเก้าหนึ่งเก้าอู้เลขสวย นี่ฮะ รู้มองเห็นกันหรือเปล่าแปดเก้าหนึ่งเก้าโอ้นั่งพานครับดูครับ เนี่ยดูดิเหรียญแบบ สวยคลาสสิกมากๆเลยนะครับต้องเก็บ นะครับนี่ฮะโอ้โห ไม่เก็บไม่ไหวฮะรายการสวยๆอย่างนี้นะครับ อนาคตมาแน่นอนนะครับ สี่ศูนย์สองเก้านะครับนี่ครับ โอ้โหดูดิโคตรคลาสสิกเลยทุกคน อย่างสวยอ่ะนะครับอ่ะไปกันต่อฮะเอาเท่าที่มี ในมือนี่โอ้โห จัดเซตใหญ่ไฟกระพริบประลิบปิ๊บปิ๊บเลยนะครับนี่ครับ ด้านหลังกระแสแบบ ชัดเจนมากเนี่ยผมชอบมากเลย นะครับงานหน้ากากแต่ก็ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวหน้ากากทองคำให้ดูนะเออมีรายการหน้ากากทองคำอยู่ เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งบางทีไม่ได้รีวิวนะโดน เอฟ ซี โดนเพื่อนๆมา ขอแบ่งปันกันไปก่อนอ่ะเจริญพรนะครับนี่ฮะเจริญโอ้โห นี่พิมพ์นี้นี่เหมือนกับ เหมือนกับเนื้อเงินหน้ากากทองคำเลยนะผมเคยเอามาแบ่งปันบูชาอยู่นะครับนี่ฮะอันนี้ก็ใช้แทนเนื้อเงินหน้ากากทองคำได้เลยอันนี้รายการนี้อู้เป็นรายการที่สี่เลยนะเนี่ยปีกเครื่องบินนะครับ แหม รายการต้นๆนะอันนี้เป็นรายการของโอ้โหเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าแปดโอ้หนึ่งเจ็ดเก้าแปดสวย นะครับนี่ฮะโอ้โหอย่างสวยอย่างชัดอย่างคมฮะอ่ะนะครับก็วันนี้แบ่งปันนะครับให้พี่ๆได้รับชมรายการสวยๆกันนะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเชียวนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะได้รับความรู้กันตรงนี้ด้วย ก็ต้องบอกเลยรายการไหนที่น้องแบบว่าแบ่งมาบางทีข้อมูลอาจจะไม่ได้แน่นมากนะก็ ก็อย่างที่บอกครับเรามาศึกษาพระไปด้วยกันบูชาพระไปพร้อมกันขอแค่เล่นพระแท้เออแท้ทันการันตีหลวงพ่อนะครับเชื่อว่า วันข้างหน้าอนาคตเนี่ยลูกหลานหรือว่าแม้กระทั่งคนที่สนใจเนี่ยก็ต้องย้อนมาดูย้อนมาดูคลิปย้อนมาดูอะไรนะครับเพื่อแบบอู้รุ่นนี้เขาสร้างแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับเชื่อได้เลยนะครับอ่ะนะครับวันนี้ผมนายเออะเมซอนก็ขอรีวิวพระสั้นๆง่ายๆสไตล์นายเอประมาณนี้ดูดิมีแต่เหรียญสวยๆทุกคนสวยจริงเนาะ ดูดิ นะครับได้มาองค์เดียวอ่ะทุกคน คิดดูว่าแบบแรงไม่แรงอ่ะเออดูดิแล้วปีนี้นะครับเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยท้าวเวสสุวรรณนะครับแรงมากๆเป็นปีนี้เป็นปีของท้าวเวสสุวรรณเลยเขาเรียกว่าเป็นปีที่ขอได้ไหว้รับนะครับคือตามความเชื่อนะต้องบอกกันต้องบอกกันตรงนี้ก่อนตามความเชื่อตามวิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับอ่ะนี่ฮะ ก็ฝากเพื่อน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 พี่ๆนะครับ กดถูกใจกด subscribe กดอะไรก็ได้นะครับทำให้เราไม่พลาดคลิปดีๆเหล่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้ามีรายการไหนรายการอะไรมาแบ่งปันกันอีกนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับส่วน วันนี้นะครับผมนายเออะเมซอนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนนะครับสนใจรายการไหนสอบถามรายการไหน มีข้อซักถามสงสัยอะไร ข้อมูลที่ผมมีอยู่ผมจะตอบให้หมดทุกอย่างนะครับเอาเท่าที่ผมมีนะบางทีผมก็ไม่ได้เก่งนะครับก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นนักสะสมบูชาพระนะครับรุ่นใหม่ๆเหมือนกันนะครับเป็นเจนใหม่นะครับก็แต่ก็พระแท้ทันเราบูชาได้สบายใจอยู่แล้วครับเหรียญทุกเหรียญไม่ว่าจะเป็นเนื้อบนเนื้อล่างราคาแพงราคาถูกเราเก็บ เราบูชาได้ด้วยความสบายใจดีทุกเหรียญถ้าผ่านการปลุกเสกนะครับอ่ะโอเคฮะวันนี้ผมนายเอเมซอนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับฝากติดตามมันด้วยไปแล้วครับ